ความเปลี่ยนแปลงนี้ที่จะเกิดขึ้นส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างคะ มาให้พี่ไพ่ช่วยบอกนะคะ เป็นพลังงานโดยรวม อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เลือกเก็บกลับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนี้ ส่งผลต่อคุณอย่างไร ความเปลี่ยนแปลงนี้ เป็นความเปลี่ยนแปลงที่คุณจะต้องปรับสมดุลอยู่ในช่วงปรับ balance เรื่องราว ที่เปลี่ยนแปลงนี้ให้อยู่ในจุดที่สมดุลที่สุดนะคะ ความเปลี่ยนแปลงนี้จะพาคุณออกจากฝันร้าย จะพาคุณออกจากความทุกข์ที่คุณเก็บมาอย่างยาวนาน สิ่งที่คุณคิดไม่ตก เลือกไม่ได้ บอกไม่ถูกว่าควรจะเลือกสิ่งใดดี จะคลี่คลาย คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใดนะคะ สิ่งใดที่คุณกังวลใจ รู้สึกคลุมเครือ ไม่ชัดเจน จะค่อยๆกระจ่างชัดขึ้นค่ะ และกลายเป็นคนที่มีความสุข ความพอใจในตนเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง และสามารถมีเงินทองเข้ามา และคุณรู้สึกภูมิใจในความเป็นตัวเองนี้ สิ่งที่เคยขัดสน เคยขาดแคลน สิ่งที่คุณต้องตามไล่ล่ามาตลอด จะค่อยๆคลี่คลายไปจากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ มาให้พี่ไพ่ Key of Light ให้คำแนะนำหรือ guideline กับเพื่อนๆนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ ผลของกรรมดี ทุกการเปลี่ยนแปลง อาจจะทำให้คุณไม่มั่นใจไม่แน่ใจ แต่ให้เชื่อว่าถ้าสิ่งที่คุณตั้งใจทำนั้นเป็นเรื่องที่ดี ผลที่ออกไปย่อมส่งผลที่ดีแน่นอนค่ะ